สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาเจอช่อง PITI Studio นะครับ ซึ่งวันนี้นี่เลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มีกอง กล่องนะครับ วางเรียงอยู่หก กล่องนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้อีกนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า ผมเพิ่งได้แมงมุมเข้าบ้านมาใหม่นะครับ แล้วก็ อ่าในเซตพวกเนี้ย สี่ห้าตัวตรงนี้ผมปล่อยนะครับ มีชนิดที่จะปล่อยนะ ก็เดี๋ยวจะมีให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็เดี๋ยว เอ่อคลิปเนี้ย ผมจะมาทำการย้ายบ้านให้กับสองชนิดนี้นะครับ หนึ่งเลยก็คือนี่ครับ Cambodian Midnight Blue นะครับ อยู่ในนี้นะ พอดีกล่องมันแบบเนี่ยสภาพไม่ได้เลยนะครับ เปิดไปก็แทบจะไม่เห็นตัวแล้วนะครับ แต่ว่าสีสวยมาก แต่ว่าอืมเนี่ยตัวอยู่เห็นไหมเห็นขาปะ มันมันแบบสภาพกล่องมันแย่นะครับ เดี๋ยวจะจับย้ายใส่กล่องให้มันดีๆสวยๆหน่อยเนาะ ก็จะเป็นอันนี้ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็น บาฟูลี่นะครับ ชึบนี่ ก็ขนาดประมาณสักสองนิ้วกว่าๆนะครับ สองนิ้วครึ่งประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะทำการย้ายบ้านเหมือนกัน แต่กำลังคิดลังเลอยู่ว่าจะเอาสองตัวนี้รวมกันนะครับ เป็นบาฟูลี่เหมือนกัน น่าจะไม่กินกันเดาว่านะ ผมจะลองเสี่ยงดู เพราะว่าผมอยากลองเลี้ยงรวมดูนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Orange Baboon นะครับ ตัวนี้ตูดจะยังแฟบๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเพิ่งมาถึงอ่ะ เดี๋ยวผมจะจับแบบปฐมพยาบาลก่อนนะครับ หมายถึงว่า อ่า พักฟื้นก่อนนะครับ พักฟื้นก่อน ก็มี Orange Baboon ทั้งหมดสองตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีตัวหนึ่งที่ ดูแบบ เหมือนขามันขาดไปข้างหนึ่งครับ เดาว่าตอนลอกคราบน่าจะ น่าจะมีปัญหา แต่ตัวนี้สมบูรณ์ดีนะครับ แต่ตัวที่ผมผอมๆเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะลองให้อาหารดูก่อนเนาะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นพวก Golden Knee นะครับ น่าจะเป็นเพศเมียทั้งคู่นะ เนี่ย เห็นไหมอันนี้ดูใต้ท้องนะ เพราะว่าเคยมี Golden Knee ตัวเมียก็ทรงๆประมาณนี้ครับ นี่นี่ตัวหนึ่ง เห็นไหม เดาว่าน่าจะเมียคู่เลยนะครับ อันเนี้ย จากที่ดูภายนอกเนาะ แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็น Fire Red นะครับ Mexican Fire Red นี่ ก็ผอมๆเช่นเดียวกันเนาะ เพราะว่า เหมือนเจ้าของเก่าเขาแบบ น่าจะ น่าจะไม่ได้ให้แบบว่าสารอาหารได้เต็มที่เท่าไหร่ อะไรอย่างนี้เนาะ อ่า นี่ อันนี้ตัวหนึ่งนะครับ Fire Red จะเป็นตัวนึง แต่ตัวเนี้ยมัน เห็นไหม เห็นขาเขาปะเนี่ย ตัวเนี้ยผมว่าจะเลี้ยงเอง เดี๋ยวก่อน เหมือนขามันหักอะครับ ตัวเนี้ย เนี่ย ดูดิ สงสารมากนะครับ มันเกิดจากเจ้าของเก่านี่แหละ เดี๋ยว ผมอาจจะเลี้ยงไว้เองนะครับ ตัวเนี้ย อืม เพราะว่าดูแล้ว ไม่อยากเสี่ยงที่จะขายไปให้ใครเนาะ ดูแล้วอาจจะแบบมีปัญหาได้นะครับ ในระยะยาว อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการแบบเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเคลียร์กล่องพวกนี้ลงแล้วเดี๋ยว ไปเจอกันกับการจัดบ้าน อี พี นี้กับเจ้า Midnight Blue กันตัวนี้ตัวด้านบนนี้นะครับ ส่วน Buffalo เดี๋ยวรอ อี พี ถัดไปเนาะ แล้วก็ไอ้แก๊งนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็คลิปนี้สนับสนุนโดย Substrate จากทารันแก๊งนะครับ นี่เลย เดี๋ยวจะไปบอกสรรพคุณกันในคลิปตอนย้ายบ้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับสำหรับตัวแรกเนาะที่ได้ได้บอกไปแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้านี่เลยก็ Cambodian Midnight Blue นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเนาะบอกเลยว่าสีสวยมากตอนที่อ่าไปเปิดดูกับเจ้าของเก่านะครับ แต่ดูสภาพเด็แบบมันมองไม่เห็นอะไรเลยอะเห็นปะ แต่คือสภาพของแมงมุมอะสวยจริงผมผมอันนี้ผมกล้าบอกเลยว่าเหมือนมันสวยมาก ซึ่งตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์แล้วนะ เดี๋ยว ลองดูว่า มันจะทุลักทุเลหรือเปล่า ในการแบบว่าเคลื่อนย้ายเนาะ อ่า เดี๋ยวเริ่มที่การไอ้นี่ก่อนเลยดีกว่า จัดบ้านนะครับงั้นเดี๋ยวตอนย้ายค่อยว่ากัน เพราะว่าดูแล้วน่าจะทุลักทุเลนิดนิดนึงเลย อ่ะ ก่อนอื่นเลยผมอะมีดินอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็ใส่จากนี่แหละจาก Substrate นะครับ นี่เลยจากทารันแก๊งเนาะ ก็ถ้านึกถึงเรื่องของรองพื้นเรื่องของการจะใช้ดินกับสัตว์นะครับ ก็ให้นึกถึงทารันแก๊งได้เลยนะครับ ซึ่งเขาก็เป็น ผู้สนับสนุนหลักนะครับ ของคลิปนี้นะ แต่จริงๆผมใช้ของเขาอยู่แล้วแหละ ก็คือทุกตู้ที่ทุกคนเห็นนะครับ คือได้ ใช้ของทารันแก๊งอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่เริ่มเลี้ยงนะ หาดินหาอุปกรณ์อะไรเงี้ยลองทักหาทารันแก๊งได้เลย ถุงละหกสิบบาทนะครับ แล้วก็ คุณสมบัติดีมากก็คือเรื่องความสะอาดเนี่ยไว้ใจได้เลยนะครับ อ่ะ ไปดูที่แมงมุมกันต่อนะครับ การย้ายบ้าน ก่อนอื่นเราก็ใส่ดินนะครับขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมอย่างผมอาจจะใส่จนแบบ ให้มันหนาๆหน่อยนะครับ ยิ่งแมงมุมที่เขาชอบขุดเนี่ย พวกบึ้งไทยพวก เอ่อตระกูลโลกเก่าอะไรเงี้ยที่มันแบบว่าหลายๆชนิดที่มันชอบขุดรูครับ เราพยายามแบบ ใส่ให้มันเยอะๆไปเลยนะครับ ดินอะแล้วก็ทำ slope อ่ะผมก็จะทำเงี้ยเกือบทุกคลิปนะ เกือบทุกตัวแล้วกันว่า ง่ายๆคือเกือบทุกตัวเนี่ยจะทำเป็น slope ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ฝั่งหนึ่งมันสูงขึ้นไป แล้วก็อีกฝั่งแบบ slope ลงมาเนาะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเลือก หาไม้มาใส่ เราก็อาจจะใส่ในฝั่งที่ อ่า เป็นฝั่งสูงๆก็ได้นะครับ เพื่อ ให้เขา มีพื้นที่ในการขุดในการเข้าไปอยู่นะเนี่ยอย่างผมจะใส่ลงไปอย่างนี้ ฟึบอ่ามันก็จะเป็นโพรงลงไปใช่ไหมครับนี่เป็นโพรงนี้เนาะ แล้วเราก็ ทำการขุด ช่วยเขาเหมือนแบบช่วยทำโพรงให้เขาครับเนี่ยเห็นปะให้มันเป็นร่องลงไปนะครับ นี่ทำอย่างนี้ เหมือนนำทางให้อะว่าแบบเอ้ยมาตรงนี้นะถ้าจะอยู่อะไรเงี้ยด้านบนเราก็จะดินมาใส่นิดนึงนี่เราก็ทำอย่างนี้ลงไป เนี่ยครับแค่นี้เองเห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนโพรงลงไปข้างล่างนะ หลังจากนั้น นี่ครับไม่ยากเลยเราก็ติดพวกต้นไม้ลงไป ชึบ กดลงไปนะครับ ให้มันแน่นๆเลยก็ได้นะ อ่า ผมจะใส่สักสองอันแล้วกัน ในฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะหนา แล้วก็ใส่ลงไป เราสามารถหาตัวช่วยมาช่วยกดได้นะครับ ให้มันแน่น อ่ะ เช่นอย่างนี้ ฟึบ เห็นไหม แค่นี้เองครับ เนี่ยง่ายๆเลย แต่ปัญหาหลักก็คือตอนจะย้ายนี่แหละ ผมบอกเลยนะว่า <laughs> เรื่องใหญ่นะครับ เรื่องใหญ่ทุกครั้ง เวลาที่เราจะย้ายแมงมุมเนี่ยครับ เพราะว่ายิ่งตัวเล็กๆเนี่ยยิ่งแบบยากนะ มันค่อนข้างจะไวนะครับ คือผมบอกเลยว่า <laughs> มัน มันค่อนข้างจะยากนะครับ ในการย้ายแมงมุมตัวเล็กเนี่ย เดี๋ยวขอหลบกล้อง ถ้าเราโดนกัดเข้าไปเนี่ย อื้อหือ คือเห็นตัวเล็กๆนี้แต่ว่าอันตรายนะครับ อันตรายมากด้วย เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวก่อนนะ เหนื่อยใจครับ บอกเลย คือแล้วยิ่งกล่องแบบนี้ด้วยนะครับ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะย้ายยากนะครับ เอาพวกนี้ออกก่อน นะพร้อมจะออกแล้ว ในกล้องน่าจะเห็นเนาะ คือไอ้จังหวะเอาลงอะครับ ถ้าเขาวิ่งสวนขึ้นมาเนี่ย แล้วเข้ามือเราเนี่ย ผมบอกเลยว่า พาราก็เอาไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องมีสติในการ ในการที่จะทำนะครับ นิดนึง อย่างน้อยเนี่ย ให้เขาเกาะอันนี้ลงไปได้ไหม คือถ้ามีอะไรผมอาจจะปล่อยฝาเลยนะ ผมจะไม่ยื้อไว้นะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มกับสิ่งที่เราเสี่ยง ปิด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  โอ้ย เรียบร้อย โอ้โห ลุ้นมาก ผมไม่ได้เมคนะครับ ช็อตเนี้ยผมบอกเลยว่า ของจริง ผมเสียวจริงๆนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นแมงมุมโลกเก่าด้วยนะ แล้วโดนไปทีเนี่ย น่าจะปวดหลายวันนะครับ พิษค่อนข้างรุนแรงนะครับ โรคเก่าเนี่ย อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกัน อย่างที่บอกไปครับ นี่เลย เป็นไง สีเขาจะออกตั้งแต่เด็กเลยนะ เห็นปะ เนี่ย สมชื่อนะครับ Midnight Blue นะ ก็ เป็นแมงมุมจาก อ่า ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ กัมพูชานะ ผมคิดว่ามันก็คือบึ้งน้ำเงินนั่นแหละนะครับ มันก็คือถ้าเป็นบ้านเราก็เรียกบึ้งน้ำเงินแหละ แต่ว่าด้วยแหล่งกำเนิดด้วยอะไรเงี้ย ทำให้เรื่องของสีสันเรื่องของ อ่า ความชัดความคมของสีมันอาจจะเหลื่อมกันนิดหน่อย แต่จริงๆบึ้งไทยเราก็ประมาณนี้ก็มีนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย Midnight Blue นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ง่ายๆครับ ไม่ มันจะง่ายก็ไม่ใช่ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้ครับ ถ้วยน้ำอันจิ๋ว ผมใช้พวกแบบไอ้พวกพลาสติกอะไรเงี้ย ก็มาตัดๆเอานะครับ แล้วเราก็จิ้มลงไป แบบนี้ เพื่อให้เราอะสามารถเอาน้ำหยอดลงไปได้นะครับ เราก็น้ำใส่นี่ เสร็จแล้วครับ ตัวแรกของเรา